สวยแบบออร่าจับส่องเจ็ดนางเอกสาวหน้าคม สวยเป๊ะ มุมไหนก็ปัง มีดีกรีเป็นถึงนางเอกกันแล้ว แต่น้อยคนนักที่จะสวยเข้มน่าดึงดูดจนละสายตาไม่ได้ เหมือนกับสาวๆคนดังเหล่านี้ที่คว้าหัวใจใครต่อใครมาอย่างมากมาย แต่งานนี้จะมีใครกันบ้างมารับชมกันเลยค่ะ อันดับ เจ็ด ปูไปรยา นางเอกสาวที่สวยไม่เปลี่ยนตั้งแต่เข้าวงการมาอย่างสาวปูไปรยาคนนี้ ที่ก็ไม่เคยมีวันไหนที่เธอจะถูกลืมเลือนไปจากวงการไทย เพราะต่อให้ตอนนี้จะโกอินเตอร์ไปทำงานที่ต่างประเทศจนโด่งดัง แต่เธอก็ยังเป็นอีกหนึ่งนางเอกที่หลายคนยกให้เป็นสาวที่สวยคมอีกหนึ่งคนในวงการ ถ้าถามว่าสวยคมระดับไหนก็ถึงขนาดที่เอเจนซี่ชื่อดังในต่างแดน ขอซื้อตัวเซ็นสัญญามายาวนานจนถึงตอนนี้เลยล่ะค่ะ อันดับ หก ปุ๊กลุกฝนทิพย์นางเอกสาวดีกรีมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ที่ตั้งแต่อยู่ในกองประกวดเธอก็ได้รับความสนใจเป็นจำนวนมากจนกระทั่งเข้าวงการมาก็ยังเป็นที่ถูกจับตามองเพราะด้วยผิวสีน้ำผึ้งที่ดูเป็นเอกลักษณ์และใบหน้าที่คมเข้มกว่าสาวไหนๆเลยทำให้เธอนั้นโด่งดังอย่างรวดเร็วและเป็นนางเอกเบอร์ต้นๆของวงการที่ต้องถูกพูดถึงสวยการันตีด้วยมงแบบนี้ไม่มีที่ติแล้วล่ะค่ะ อันดับ ห้า จุ๋ยวรัทยา นางเอกสาวผิวเข้มที่หลายคนต้องยกให้เป็นนางเอกตลอดกาลอีกหนึ่งคนสำหรับสาวจุ๋ยวรัทยาที่ตั้งแต่เธอเข้าวงการมาก็ถูกพูดถึงเรื่องหน้าตามาตลอดว่าเป็นสาวที่สวยคมและน่าดึงดูดอย่างมากเพราะด้วยผิวสีน้ำผึ้งที่มีเสน่ห์และใบหน้าที่เป็นเอกลักษณ์ก็ยิ่งทำให้เธอโดดเด่นสุดๆแม้ว่าตอนนี้เธอจะไม่ใช่สาวโสดแล้วก็ตาม อันดับ สี่ ปางกัณรันนางเอกสาวสวยยิ้มหวานอย่างสาวปรางที่ใครก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเธอนั้นมีใบหน้าที่คมคายและเป๊ะทุกมุมสุดๆเรียกได้ว่าสวยยังกับลูกครึ่งเลยก็ว่าได้ไม่ว่าจะหันมุมไหนก็มีเสน่ห์ชวนหลงไหลไม่ใช่เล่นบวกกับหุ่นที่เป๊ะปังและการแสดงที่เป็นเลิศก็ยิ่งได้ใจแฟนๆอย่างล้นหลามออร่านางเอกเบอร์ต้นๆของวงการมันจับทุกมุมจริงๆค่ะ อันดับ สาม คิมเบอรี่แอนโบเทมัส นางเอกสาวลูกครึ่งคนนี้ที่ไม่พูดถึงไม่ได้สำหรับสาวคิมเบอรี่เพราะถ้าหากพูดถึงนางเอกหน้าคมก็ต้องมีชื่อเธออยู่ในนั้นด้วยเสมอยิ่งจุดเด่นในใบหน้าสวยๆนั้นก็คงจะเป็นคิ้วที่คมเข้มแบบไม่ต้องพึ่งเมคอัพเรียกได้ว่าหน้าสดอย่างล่อเลยละค่ะแถมเรื่องการแสดงก็ไม่น้อยหน้าใครจะบทไหนก็เล่นได้ปังสุดๆบอกเลยว่านางเอกคนนี้สวยคมและครบเครื่องจริงๆอันดับ สอง ใหม่ดาวิกา นางเอกลูกครึ่งคนสวยอย่างสาวใหม่ดาวิกาที่เป็นอีกหนึ่งสาวที่หลายคนพูดถึงเรื่องหน้าตาของเธอไม่ใช่น้อยๆว่าเป็นสาวที่สวยคมไม่แพ้นางเอกคนไหนยิ่งช่วงที่เธอรับบทเป็นนางวันทองอยู่ในชุดไทยก็ยิ่งสวยคมฉบับหญิงไทยแท้แม้หน้าจะอินเตอร์แต่ดูแล้วก็ไม่ขัดเลยสักนิดรวมไปถึงการแสดงที่ทำให้คนอินในทั้งประเทศเรียกได้ว่าสวยและเก่งแบบนี้หนุ่มๆเลยยกหัวใจให้อย่างมากมายเลยทีเดียว อันดับหนึ่งพิงกี้สาวิกาเรื่องหน้าคมมีเสน่ห์ต้องยกให้กับเธอคนนี้เลยจริงๆสำหรับนางเอกสาวพิงกี้สาวิกาที่ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนเธอก็ยังสวยไม่เปลี่ยนราวกับช่วงเข้าวงการแรกๆในสมัยที่เธอยังเด็กๆและไม่ใช่แค่ความสวยที่ได้ใจแฟนๆเพราะการแสดงของเธอก็เป็นที่พูดถึงและโจษจันไม่แพ้ใครเป็นอีกหนึ่งสาวที่สวยเป๊ะและมากความสามารถทั้งร้องเพลงเต้นเล่นละคร perfect แบบนี้หาไม่ได้ที่ไหนอีกแล้วล่ะค่ะ